จุดเริ่มต้นของหินเหล็กไฟ สุดยอดวงร็อกในตำนานที่อิจุนยกย่องให้เป็นที่สุด รุ่นใหญ่ฝีมือฉกาจแต่น่ารัก ความบังเอิญที่เหมือนฟ้าลิขิตให้ยอดฝีมือมารวมตัวกัน
วงนี้คือวงเฮฟวี่เมทัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแผ่นดินนี้
เริ่มต้นจากการที่พี่โป่งออกจากวงดิโอฬารเพื่อจะมาสร้างสรรค์ผลงานในแบบของตัวเองร่วมกับพี่โต และมีพี่รงตามมาเข้าร่วมด้วย ส่วนพี่ป๊อปตอนนั้นยังเป็นแค่เด็กปี 3 ที่แค่อยากจะลองแอมมาแชลและมีเพื่อนที่รู้จักกับพี่ลง เพื่อนเลยแนะนำให้ไปร้องที่ห้องซ้อมของพี่รง จนสุดท้ายก็ชักชวนพี่ป๊อปเข้าวง แข็งดุจหินผา แกร่งดังเหล็กกล้า เร่าร้อนดั่งไฟ บรรณาธิการของนิตยสารสีสัน ขนานนามให้ว่าหินเหล็กไฟ พศ 2536 พวกเขาได้ออกอัลบั้มที่สะเทือนวงการเพลงร็อก มีเพลงเปิดตัวอย่างยอม เพื่อเธอ เพลงเร็วสนุกกวนๆอย่างนางแมว การันตีความสำเร็จของพวกเขาด้วยรางวัลมากมาย และยอดขายกว่าล้านชุด ใครอยากฟังเรื่องสนุกเต็มๆ สามารถไปฟังได้ที่ช่อง Pop the Sun Official ฝากกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามอิจุนไว้ด้วยนะ